อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมว่าเจซีบูรพาครับมาอยู่กับพี่แดงฮะร้านบูรพาพันไม้ก็จะมารีวิวตัวนี้พันอะไรพี่
สวัสดีค่ะ อ่า อีหม้อค่ะ
พันอีหม้อนะฮะรู้จัก <laughs> ผมไม่ยังเพิ่งเห็นเห็น
แล้วอีไห
อ่ะ <laughs> อ่าเดี๋ยวลองดูเนื้อฮะประมาณไหนแล้วกันอันนี้ก็พี่อยู่ทางตราดด้วยเดี๋ยวได้ชิมพันนี้ด้วยฮะลองดู
เราจะถ่าย เราจะถ่ายคลิปกัน
อ่าลูกค้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ
อีไหลองตามหาก่อนนะ
เอาอยู่แบบครอบครัวฮะอ่า นี่ให้ให้เพื่อนๆดูพันธุ์โบราณแล้วก็อยากสนับสนุนปลูกกันให้เก็บสายพันธุ์ไว้เพราะว่าจริงๆทุเรียนบ้านเรามีเป็นร้อยสายพันธุ์เยอะมากนะฮะ
อีโม อีโม
ปลูกกันบ้านละต้นสองต้นจะได้ ดูเนื้อดูอะไรด้วยอ่าดูฮะ
เอ๊ะในแปลงไม่เห็นมีเขียนว่าอีโม
มีค่ะ มี
มีใช่ไหมพี่อ๋อ
มีแต่อีรีบ
อ่าต้นพันธุ์ของพี่แดงมีนะฮะ
มี มี มีหลายอีค่ะ
อ่า มีอะไรอีก
อีพองมีไหมมีแต่อีรีบ
<laughs> เยอะมากเลยสายพันธุ์
เดี๋ยวนะหาช่องไม่เจอ
โอ้เจ๊
อืม
เดี๋ยวเราจะไปเปิดดูเห็นตัวเราด้วยไหม
เอาอีโต้เลยผ่าเปรี้ยงเลย
อ่านี่ฮะอ่าอันนี้ก็พี่อยู่ทางตราดนะอ่ามา
เปรี้ยงเออหนูผ่าทุเรียนนะหนูขึ้นกับจงเนี่ยหนูลอยอีโต้เลยผ่าเปรี้ยง
อ่า อร่อยโตใช่ไหม
สองที่เลย
เม็ดเม็ดมันจะเยอะ ตัวเนี้ยมันเยอะ
อ่าแต่พี่บอกเม็ดมันจะสลับซับซ้อนมากใช่ไหม
เอ้ยดิ เราก็บางคนเขาแหมเขาไปเลาะตามภูเนาะเราก็
นี่ฮะดูเม็ดครับโอ้โห
เดี๋ยวก่อนอย่าไปถ่ายมัน
ทันใจ โต้พับโป่งทีปิดอีโต้มายกโคกกันไปอีกเลย
แต่เม็ดสวยเม็ดสวย สีมันใช้ได้เลยอ่านี่ฮะ
สวยสวยสีสวย
รสชาติมันเข้มข้นนะเฮียชิมได้นะ
นี่ฮะ รสชาติออกแนวไหนอ่าเดี๋ยวให้ทางพี่ลองลองชิมดู
เหมือนกระดุมเลย
อ่า อ่าลองดูฮะนี่ฮะ
เนื้อมันอะไรบางๆนะ
เราเราชิมกันอย่างนี้เลย <laughs> อันนี้ลูกค้าจะได้ ชิมแล้วเดี๋ยวซื้อเพิ่มซื้อเพิ่ม
เดี๋ยวจะมีสองเม็ดเลยนะเอาเม็ดเดียวพอ
<laughs> เป็นไงบ้างพี่รสชาติ
เดี๋ยว
ลองลองอ่ะละมุนละมุนไหม
โหก็มาเจอแบบโอ้ดูเม็ดดิ
อ่า
นิ่ม
นิ่มฮะ
อร่อย
อืม
หวาน
กินข้าวเหนียวเนี่ย
ลองกินข้าวเหนียว <laughs> เนี่ย
เออเนื้อมันน้อย
อ่า
รอแป๊บหนู
ไม่ใช่เนื้อมันน้อยแต่
ซื้อก่อน
เป็นไงบ้าง
ว่าหวาน
แต่แต่เม็ดเยอะเนาะ
อุ้ยชิมเลย เม็ดเยอะค่ะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่แบบ
เออ
ไม่ใช่มันมัน
นี่ฮะ
มันเยอะมากแต่ว่า
หวานพอดีก็ข้าวเหนียวอ่ะ
แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วชอบนะ
อ๋อคือว่าคือหวานกินข้าวเหนียวอร่อยเลยใช่ไหมฮะ
เนี่ยกินข้าวเหนียวมูนอ่ะอร่อย
อ่าเดี๋ยวลองดู
กินบ่อยไม่ได้กินอิ่ม
ถ้ากินอิ่มต้องกินทั้งลูก
อ่ะกินอร่อยใช่ <laughs> กินอร่อยไม่กินอิ่ม
อร่อยเหนียว
กินอร่อยเน้นอร่อย
เออ
ก็อร่อยเนาะหนูชอบรสชาติ
ไม่เน้นอิ่ม
อืมเนื้ออร่อย
มัน
เนี่ยกินอย่างเงี้ยนึกถึงข้าวเหนียวเลยเนี่ย
อืมมันละมุนดีเนาะ
มันอร่อยมากอะนะ
หรือชอบกินข้าวเหนียวทุเรียนวางไว้แถวนี้
อืม
ชอบรสชาติมันอะแต่ว่าเม็ด
ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเก็บไปใส่
เออ
อืม
เพื่อนมันติ่ม
เพราะว่าเขาจะไปเพาะไม่ใช่
ใช่
อืมหนูไม่ขาดทุนนะ
มันก็แนวแนวยังไง
เหมือนกระดุมแบบ
เออคล้ายๆก็ดุมอืม
อืม
อืม
คล้ายกระดุมแล้วก็เบาเหมือนกระดุมเลยค่ะพันเนี้ย
อืม
แต่กระดุมมันไงนี่
อ๋อ
กระดุมมันจะ ไม่หวานเท่านี้นะ
ตัวนี้มันมีความมันนะมัน
อ่าใช่ใช่ใช่อ่าอันนี้จะจะหวานฝ่า
อันนี้มันหวานมันแล้วไอ้นี่แหละ
อืมหวานมากครับอืมหวานฝ่ากระดุม
เหนียวเหนียว
ดอกกันนึกถึงข้าวเหนียวมะม่วงเลยอ่ะไอ้ข้าวเหนียวทุเรียน
เม็ดสวยมาก
แต่เสียดายว่าเนื้อมันน้อยไปนิด
เลยอ่ะ
อืม
อืม
เป็นอย่างเงี้ยทุกลูกค่ะ เนื้อจะเป็นแบบ
โอ้ยอย่างนี้ขายดีเนี่ยกินไม่อิ่ม
กิน
<laughs> ขายแล้วขายอีก
ก็กินคนหนึ่งเราสองลูกอะค่ะ
<laughs>
ไม่สำหรับคนที่ อยาก
อ่าคนที่อยากกินอยากริมรสรสอ่าอย่างถือว่าโอเค
อ่า
กินแล้วติดใจฮะเนี่ยอ่าใช้ได้เลย
เม็ดหมู
มาดูฮะ
เพื่อนไปละ
เม็ดใช้ได้เลยสวยเลยนี่ฮะ
วางไว้เพื่อนไปอะไร
อีหม้อนะฮะอีหม้อฮะอีกหนึ่งสายพันธุ์นะฮะจากร้านบูรพาพันไม้ฮะก็รีวิวเลยตรงนี้เราก็มีพันธุ์ขายด้วยฮะ
อ่ามาเอาทุเรียนแล้ว เนี่ยก็มาเรียนที่สั่งนกอีกไปเมื่อวาน
อ๋อลูกค้ามามากันตลอดนี่ฮะอ่าก็ประมาณนี้ครับถ้าเพื่อนสนใจ
โอ้อะไรนี่
นกหวีดมีไหมที่
ก็ติดต่อพันธุ์ได้นะครับครับผมครับสวัสดีครับ
หมดเนี่ยคนขายไปเมื่อวานแป๊บ